งานห้องสมุดได้จัดกิจกรรมงานสัปดาห์ห้องสมุดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อปลูกฝังนิสัยให้นักเรียนเป็นผู้ที่รักการผู้เรียนสามารถศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง รักการอ่านและแสวงหาการเรียน
ที่เคารพอย่างสูง คณะเซอร์ คุณครู และสวัสดีนักเรียนทุกคน ดิฉัน นางสุภพร พรหมบุตร หัวหน้างาน
ตามมาตรฐานการเรียนรู้ วิสัยทัศน์ สมรรถนะสำคัญของนักเรียน และคุณลักษณะที่สุมารี ทรงแบบทรงเป็นแบบอย่างความรู้ รักการอ่าน รวมทั้งการจำหน่ายหนังสือและสื่อการศึกษาต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้นักเรียน
วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เรามีกิจกรรม สัปดาห์ห้องสมุดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นกิจกรรมที่สำคัญ ห้องสมุดถือว่าเป็นหัวใจของการเรียนการสอน ถ้านักเรียนไม่ค้นคว้าในห้องสมุด เราจะไม่รู้อะไรมากนัก ห้องสมุดมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือห้องสมุดที่เป็นหนังสือ เราไปเปิดค้นหาเอกสารอ้างอิงจากห้องสมุดได้ ประเภทประเภทที่สองก็คือ e-library วิชาการ วิชาการเหนือนั่งอยู่นู้น
วันนี้นะแม่มีของโปรดของลูกๆทุกคนมาด้วย โอ้ อีกแล้วเหรอ อะไรลูก เอา หยิบไปแล้วใช่ไหม แม่ก็ มีเรื่องจะคุยกับลูกๆ แม่ว่าแม่จะให้ลูกๆอ่ะไปสร้างบ้านอยู่กัน
สร้างบ้านเราจะสร้างบ้านกันที่ไหนล่ะเงินก็ไม่มีพื้นที่ก็ไม่มีเราจะสร้างบ้านไงล่ะแม่แม่
โอ๊ย
พี่ของผมก็อยู่ได้ผมอยู่ได้ไม่ต้องสร้างบ้านก็ได้ค่ะแม่ มันก็ยังตัวเล็กอยู่เลยแม่มันจะกินยังไง
โอ๊ย โอ๊ย ฟังแม่นะลูก ที่แม่จะให้ลูกๆไปสร้างบ้านอยู่กันน่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ลูกอ่ะก็โตขึ้นกันทุกวันแล้ว บ้านก็แคบลง การที่ลูกๆไปสร้างบ้านอยู่น่ะ เป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วนะ แต่แม่มีอะไรแนะนำ แม่ว่านะ ให้ลูกๆอ่ะไปหาความรู้จากห้องสมุดของชุมชนเราไง
โอ้อ่านทำไมตัวหนังสือเยอะแยะขี้เกียจจะตายเสียเวลาด้วยแม่ไม่รู้จะไปอ่านทำไมครับ
ดูตัวอย่างน้องไว้นะลูก น้องเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดี อ่ะ ยังไงแม่ก็ขอให้ลูกๆโชคดีนะ แม่ไปแล้วนะ
เอ๊ะเราจะสร้างบ้านกันยังไงกันดีเนี่ย
ลูกหมูทั้งสามต่างพากันหาวิธีสร้างบ้าน เดินไปก็เดินมา
อ๋อ คิดออกแล้ว ฮะท้องเสียเหรอครับไม่ใช่คิดออกแล้วเราจะหาความรู้จากไอโฟน ใช่เราจะสร้างบ้านจากฟางมัดง่ายดีแถมยังมีเวลาเหลือเล่นเกมอีกทำไมเราฉลาดอย่างนี้เนี่ย โอ้ พี่เขาหาจากไอโฟนแต่เราหาจาก ไอแพด บ้างดีกว่า อ๋อเจอแล้วเราจะสร้างบ้านจากไม้แข็งแรงทนทานและยังใช้เวลาน้อยด้วย ฉลาดจริงเลยเรา แล้วน้องเล็กล่ะครับจะสร้างบ้านจากอะไร
น่าจะสร้างบ้านจากปูนเพราะว่ามันแข็งแรงทนทานพี่ว่าไหมล่ะคะ
พี่ว่ามันเสียเวลานะน้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมทั้งจะแบกอิฐแบกปูนมาเทอีกเนาะพี่เนาะใช่ตัวก็เล็กจะไปจับอิฐจับปูนได้ไง น้องคิดได้ไง งั้นเราไปสร้างบ้านกันดีกว่าไป
เมื่อเวลาผ่านไป ลูกหมูตัวที่หนึ่งก็ได้สร้างบ้านจากฟางในระยะเวลาอันรวดเร็ว
สร้างบ้านกันไหม เสียงกลองรบดังสนั่นเราใช้ช่างแค่ พยายามรบแล้วก็เต็มที่ไม่มีฉากที่ไล่จับตั๊กแตนตกดึกพนังเปลี่ยวนั้นคิดถึงยอดรักที่งามที่ไรเธอต้องระบายทันใมาสร้างบ้านกันเถอะเรามาสร้างบ้านกัน ฮ่าเสร็จแล้วไปบอกน้องๆกันดีกว่า น้องพี่สร้างบ้านเสร็จกันแล้วนะน้องมานั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ยนั่งก็นั่งอ่านหนังสือเมื่อไหร่จะได้เล่นสักทีโหไปนอนดีกว่า
จนกระทั่งเวลาผ่านไป ลูกหมูตัวที่สองก็ได้สร้างบ้านจากไม้ เสร็จเรียบร้อย ซึ่งใช้เวลาไม่นานมากนัก แต่ก็มีความแข็งแรงมากกว่ากวางที่พี่คนที่หนึ่งสร้าง
พี่พี่ครับน้องสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับพี่ตื่นครับพี่ครับ พี่ บ้านเสร็จแล้วครับ ไปหาน้องเล็กกันปะ เสร็จกันแล้วนะเมื่อไหร่น้องจะเสร็จสักที ก็มัวแต่อ่านหนังสืออยู่นั่นแหละตอนไหนจะเสร็จเนี่ยครับ เราไปนอนกันดีกว่าเนาะ
จนกระทั่งเวลาผ่านไปก็มีหมาป่าผู้หิวโซตัวหนึ่งเดินมาจากป่าลึก ซึ่งเดินมาเดินมาก็ได้กลิ่นลูกหมู จึงทำให้หมาป่าตัวนี้คิดที่จะจับลูกหมูตัวนี้กินเสีย
อืม ข้าได้กลิ่นลูกหมูนะเนี่ย อืม นี่มันบ้านใครกันเนี่ย ก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหม เห็นจะมีเลย เห็นจะมีเลยเนี่ย เฮ้ย เห็นจะมีลูกหมูเลย มีลูกหมูนี่นะ ให้ข้าเข้าไปดีๆให้ข้าเข้าไป ข้าบอกให้เปิดประตูให้ข้าไง ถ้าเจ้าไม่เปิดข้าจะเป่าบ้านเจ้าให้เละเลย โอ้ น้อย โอ้ย แรงน้อยไปเลยเนี่ย
ลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากลูกหมูตัวที่สอง
โหบ้านเรานี่สวยจังเลยอืม ระดับเราสักอย่าง อ้าวพี่เป็นอะไร หมา หมาป่า ไหนอะยังไม่เห็นหมาป่าสักตัวเลยครับพี่ นั่นมันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยนายนายชื่ออะไรอ่ะ
เป็นตัวอะไรครับ
เป็นหมาป่าไง หมาป่าไง
ข้าคือหมาป่า เฮ้ย มีลูกหมูถึงสองตัวเลยเหรอเนี่ย เปิดให้ข้าเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ เอาก็ไม่เปิดให้ข้าเข้าไปไง เอาก็ให้ข้าเปิดเข้าไป ถ้าไม่เปิดข้าจะเป่าบ้านเจ้าให้เละเป็นจุนเลยนะ อะไรไปเดี๋ยวนี้
ลูกหมูทั้งสองตัวก็ได้ถูกหมาป่าเป่าบ้านจนพังทั้งหมด ทำให้ลูกหมูทั้งสองจึงต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากลูกหมูตัวที่สามซึ่งสร้างบ้านจากอิฐและปูนที่มีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก
โอ้ มีลูกหมูทั้งสามตัวเลยเนี่ย นี่ข้ากินอิ่มแน่ๆเลย อืม ก็ก็ก็ เปิดให้ข้าเข้าไปหน่อย เนื้อเหรอเนี่ย ก็ก็ก็เปิดให้ข้าเข้าไปหน่อย ข้าบอกให้เปิดให้ไปเลย งั้นข้าจะเป่าแล้วนะ
ไม่เป็นไร
หายใจมากเร็ว
ในที่สุดหมาป่าก็หมดลมหลังจากการเป่าของบ้านหมูหลังที่สามที่สร้างจากอิฐและปูนที่มีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก ข้อคิดของนิทานเรื่องนี้ การเกียจคร้านไม่ได้ทำให้ใครสบายได้จริง แต่จะทำให้ภัยมาสู่ตน และการศึกษาหาความรู้ย่อมได้ประโยชน์และคุณค่ากับชีวิตเสมอ พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนแยกย้ายขึ้นห้องเรียนนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ ให้ความสนใจในกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดนะคะ
ก็จะมีทั้งโอเน็ตก็เตรียมสอบเลยใช่ไหมใช่ครับผม
ครูคงมาดูกันเนาะ
เป็นหนังสือ ค่ะ อันนี้ได้หมด
เราไปห้องสมุด
ได้
นักเรียนม สี่ กับม สอง เตรียมตั้งแถวรอด้านหน้าอาคารเสพรเลยนะคะ ค่ะไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปรอบน ชั้นห้านะคะ
เป็นหนังสือ
หอประชุมชั้นห้าค่ะให้บิดาคุณครูประจำชั้นนะคะช่วยจัดแถวนักเรียนนะคะ
แล้วก็
ม สี่ และม สอง นะคะคุณครูประจำชั้นช่วยเตรียมนักเรียนนะคะเพื่อจะขึ้นห้องห้องประชุมค่ะ
ที่ระลึกครับ
นักเรียนต้องมีสมุดบันทึกและปากกาไป
เป็นรายการหนังสือที่ได้เข้ามาเผื่อไว้
จะเป็นคะแนนบันทึกรักการอ่านนะคะ
สวัสดีพี่ สวยเหมือนเดิม
ค่ะได้ทำเทียนทรายค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่ก็ซื้อแก้วอย่างเดียวก็อุปกรณ์ก็แถม
ทำที่นี่เลย
ใช่ค่ะ ก็มันมีอันนี้มันค่ะ
ราคา
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะทำ
ก็ มีทรายแล้วก็จะมีเทียนนี้เราก็จะแพ็คให้เขามาแล้วของที่เรา เนี่ย
เด็กสนใจปีที่แล้วเขาก็มา